มาเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะแบบ จะเล่นเต็มที่เราก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบมันจะกักกักอะค่ะเสร็จแล้วพระองค์ท่านก็เดินมาไม่เป็นไรนะเต็มที่เลย
เออเข้าใจเข้าใจ เออ
ได้เพคะ
แต่ก็ออกมาได้ดี
ก็ก็ ออกมาด้วยดีค่ะแล้วก็จัดจัดเต็มค่ะท่านพระองค์ท่านก็
ครับ
หัวเราะตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกกับตัวละครของไฮดี้ที่มีความแบบความสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะประทับใจมากค่ะตอนแรกนึกว่า
ครับ
นึกว่าจะแบบโอ๊ยเกรงจนทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนพี่น้ำผึ้งไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเหมือนจะอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
ส่วน ส่วน เอ่อส่วนพึ่งก็เข้ากับอูแหละพร้อมกันที่เข้าฉากด้วยกันใช่ไหม
เอาละครับ อ่าเข้าฉากนั้นก็คือฉากแรกของผม
ใช่ที่ที่เข้าด้วยกันกับท่านอะไรเงี้ยต้องถามอูว่าอูเข้ากับท่านน่ะเป็นยังไงเพราะพี่อะชินแล้ว
ครับ วันนั้นก็บรรยากาศ เราถ่ายที่สวนอังกฤษที่หนึ่งนะครับก็ตื่นเต้น
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ เราเราจะรู้สึกเลยว่าเป็นคือเราคือท่านอยู่ใน character มากนะครับท่านอยู่กับเด็กอยู่กับใครเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความมีพลัง
อืม
ไม่ว่าจะยังไงก็จะจะมีพลังของความอบอุ่นของความที่แบบ
ค่ะ
คนใจดี
ใช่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 ตอนที่ดูละครเนี่ยนะคะมีใครเชียร์ดามให้แบบว่าเออเพียงเพนใจอ่อนบ้างไหมคะ
อืม
มีใช่ไหมบอกมีคนบอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชียร์เบียร์ใช่ไหมครับ กินเลย
ค่ะก็ให้ให้ลุ้นต่อไปนะคะเผื่อจะสมหวังค่ะ
ครับ
นะ
พี่อ๋อมนะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
เข้ากับพระองค์ท่านใช่ไหมครับ ก็ช่วงแรก แรก ๆ ก็รู้สึกเกรงนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ผมว่าเราคงจะคล้ายๆกันทุกคนนะครับ เวลาเวลาเจอพระองค์ท่านแต่ว่าพอได้เข้าฉากกันมากขึ้น พอได้เจอพระองค์ท่านบ่อยขึ้น ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นกันเองมากแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ท่านเป็นนักแสดงที่พี่อูบอกคง character ได้ดีมากๆครับผมก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพระองค์ท่านครับ
ตัวเล็กอะครับ
อ่าตอนนี้นะคะต้องให้คุณแม่สัมภาษณ์เลยคุณ
ตัวเล็กไง รักไหมคะ
คุณแม่ครับเชิญเลยครับ
แม่คุยเองคุณแม่พูดเองเลยค่ะให้คุณแม่ทักทายค่ะ
พูดแทนน้องๆไอ้ยพูดแทนน้องแซมมี่
อ่าคุณแม่ถามน้อง
ชื่ออะไรคะ
คือคุณแม่เนี่ยกับแม่กับน้องไฮดี้จะอยู่ประกบท่านเลย
ให้คุณแม่เป็นคนพูดเอง
สักส่วนใหญ่นะครับช่วงหลังๆครับ
ให้คุณแม่เป็นคนสัมภาษณ์เองเลย ใช่
คุณแม่ครับเพราะคุณแม่บางทีก็ต้องไปปลอมตัวเป็นพี่เลี้ยงอยู่ในนั้นด้วยนะอยู่ในฉากถ้าสังเกตดีๆนะครับ
ค่ะ ให้เขียนหน่อยสิคะ
ก็ ในละครที่ได้ร่วมกับพระองค์ท่านนะคะสำหรับตัวน้องแซมมี่เองนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญแล้วก็เป็นเกียรติกับครอบครัวมากที่ได้ร่วมเพราะว่าพระองค์ท่านนี่ทรงเมตตาแล้วก็เอ็นดูน้องมากนะคะน้องในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะ เนื่องจากว่าเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเขาก็จะเข้ากับพระองค์ท่านได้ดีแล้วก็เข้ากับทุกคนได้ดีตอนนี้อาจจะ <laughs> โตแล้วเริ่มรู้เรื่องแล้วก็เลยอาจจะนิดนึงนะคะแต่ว่า
คุณแม่
ก็จะติดคุณแม่ช่วงหลังๆก็เลยได้มีโอกาส เข้าฉากกับน้องด้วยนะคะเดี๋ยว ลองทักทายน้องน้องหนูชื่ออะไรนะคะ
ไม่รู้
ไม่ไม่มีชื่อ
หนูชื่ออะไรคะบอกก่อน
เดี๋ยวกินช็อกโกแลตเดี๋ยวกินช็อกโกแลต
อยากกินช็อกโกแลตเหรอคะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถามตอนทำช็อกโกแลต เออ จริงๆ เดี๋ยวเราจะมีคำถามอยากให้ถามนักแสดงนะครับ แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความรวดเร็วเพราะทุกคนท้องร้องได้ยินมาถึงตรงนี้เลย คือไม่รู้ท้องกลมหรือท้องไฮดี้นะครับ